สวัสดีครับช่อง Grod Chanel มาแล้วครับมาพบกันวันนี้ตรงกับ เช้าวันพุธที่ 29 มกราคม พ.ศ. 2568 นะครับขณะนี้เวลา 9:44 น.นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาชมทุ่งนาข้าวข้าวนาปรังนะครับ ครับที่นี่ก็เป็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับที่สูบน้ำจาก บ่อบาดาลนะครับขึ้นมาใส่นาข้าวนะครับคุณผู้ชมครับ ครับสำหรับน้ำบ่อบาดาลนี่ก็จะสูบส่งไปสู่ไร่นาทางนี้นะครับ ไปไกลมากนะครับคุณผู้ชมครับ ครับแต่ว่าทางโน้นก็ยังมีแผงโซลาร์เซลล์อีกนะครับ เขาจะ ตั้งเป็นจุดเป็นจุดไว้นะครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ครับดูไร่นารอบๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ข้าวนาปรังทั้งนั้นนะครับ ข้าวก็กำลัง งามนะครับ ครับมาทางด้านนี้ผมก็ถ่ายย้อนแสงนะครับคุณผู้ชมครับภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับสำหรับข้าวนาปรังตรงนี้เขาก็สูบน้ำจากบริเวณลำห้วยก็มีนะครับ ครับติดแถวป่าไม้ก็จะเป็นลำห้วยนะครับ ทางโน้นเขาก็จะติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะสูบน้ำขึ้นมาใส่ข้าวที่ทุ่งนาแห่งนี้นะครับมาทางนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่สูบน้ำจากบ่อบาดาลนะครับ หลังจากที่สูบน้ำที่ลำห้วยแห้งเขาก็จะ มาใช้น้ำ จากบ่อบาดาลแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ครับเดี๋ยวผมจะเดินชม ตามท่อน้ำมาทางนี้นะครับ ว่าน้ำจะไหลแรงไหมครับ เราไปดูน้ำที่ไหลออกจากท่อน้ำนะครับ ครับสำหรับข้าวนาปรังตรงนี้เขาก็ทำมาทุกปีทุกปีนะครับ ครับที่นาตรงนี้ก็มีน้ำเต็มเลยนะครับ เดินสะดุดนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มาดูน้ำไหลออกจากท่อนะครับ ดูชัดๆนะครับคุณผู้ชมนี่คือน้ำ จากบ่อบาดาลที่สูบขึ้นมาด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ครับสำหรับข้าวที่ทุ่งนาตรงนี้ก็ยังไม่งดงามเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาเพิ่งหว่านใหม่นะครับ ครับสำหรับท่อน้ำตรงนี้นะครับก็ไหลไม่แรงเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับผมยังมี ให้คุณผู้ชมดูอีกนะครับแผงโซลาร์เซลล์อีก จุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ครับสำหรับเช้าวันนี้ก็ มีลมพัดมานะครับอากาศก็เย็นๆนะครับ แต่ว่าตอนเช้าก็จะหนาวนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ ครับสำหรับคลิปทุ่งนาตรงนี้เมื่อวันก่อนผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายทำคลิป ลงใหม่นะครับ วันนี้ไม่เห็นเจ้าของมานะครับ เจ้าของที่นาไม่มานะครับ ครับพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ เขตบ้านท่าสาวคอยนะครับ ที่ทำการเกษตร หน้าแล้งนะครับ ก็ทำการเกษตร ปลูกข้าวนาปรังกันนะครับ ครับ มาถึงแล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ครับ นี่คือบ่อน้ำบาดาลตรงนี้นะครับ บ่อนี้ มีน้ำไหลออกมาแรงนะครับ ครับน้ำก็ ไหลออกมา แรงอย่างสม่ำเสมอนะครับคุณผู้ชมครับ เพื่อที่จะ ส่งน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นข้าว ที่ปลูก ไว้ในบริเวณทุ่งนาแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอลาคุณผู้ชมตรงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Grod Channel นะครับ สวัสดีครับ